พี่น้องครับในอัลกุรอานุลกะรีมมีเรื่องราวมากมาย เรื่องราวแห่งการทดสอบทั้งแบบส่วนตัว และแบบกลุ่มชน เริ่มตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนบีอาดัมถูกทดสอบ ถูกขับออกจากสวรรค์เป็นบททดสอบที่หนักหนาเหลือเกินเป็นบททดสอบที่มีผลกระทบมาถึงลูกหลานของท่านจนถึงพวกเราทุกคนทุกวันนี้ บททดสอบที่ทำให้ท่านนบีอาดัมต้องออกจากสวรรค์ บททดสอบของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ที่ต้องรับผิดชอบในการเชิญชวนกลุ่มชนของท่านถึง950ปี ถูกทดสอบด้วยการปฏิเสธ การก่อความเดือดร้อนการทำร้ายจากกลุ่มชนของตัวเอง บรรดานบีทั้งหมดเรื่องราวของนบียะกูบ ซึ่งเป็นต้นตระกูลของบันีอิสราเอล ถูกทดสอบอย่างไรเรื่องราวของยูซุฟอะลัยฮิสสลาม จนกระทั่งถึงยุคของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามในเมืองอียิปต์พวกบันีอิสราเอลเป็นกลุ่มชนที่อัลเลาะห์ตะอาลาเคยทดสอบมาอย่างหนักหน่วง จนกระทั่ง มีคำพูดที่คนพวกนี้พูดกับท่านนบีมูซาว่าอย่างไร กาลู อูซีนา มินกับลิอันตะตียนาวะมินบะอดิมาจิตนา พวกบันีอิสราเอลพูดกับมูซาว่ามูซา ก่อนที่เจ้าจะมาเราก็โดนทำร้าย แล้วพอเจ้ามาเราก็ยังโดนทำร้ายอีก ซุบฮานัลลอฮ์ ในประวัติศาสตร์บันิอิสราเอลเป็นพวกที่ถูกโดนทำร้ายจากชาวอียิปต์มาอย่างยาวนาน แล้วสุดท้ายทุกวันนี้พวกนี้กลับมาทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้น พี่น้องครับบททดสอบประชาชาติก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงเอาไว้มากมายในกอซอซุลกุรอานุลกะรีม บรรดานบีบรรดาคนซอละห์และแม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเรากลับไปอ่านซีเราะห์ไปอ่านชีวประวัติของท่านเราจะเห็นว่าตั้งแต่วันแรกที่ท่านประกาศอิสลาม ก็ถูกทำร้าย ถูกประกาศถูกรุมล้อม ด้วยบรรดามุชริกีนตั้งแต่สมัยที่ท่านอยู่มักกะฮ์ จนกระทั่งอพยพมาอยู่ที่มะดีนะห์ไม่มีวันไหนที่ท่านนบีไม่ได้ถูกทดสอบจากบรรดาคนที่ประสงค์ร้ายกับศาสนาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า บททดสอบจะยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ เป็นซุนนะตุลลอฮ์ อัลกาวนียะห์ อัลอิบติลาซุนนะตุลลอฮิลกาวนียะห์ เป็นวิถีที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้เป็นระบบธรรมชาติที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดมาให้เจอกับมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่ยอมรับศรัทธาบ่าวของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่ศรัทธาใครที่มีความศรัทธาสูงส่ง เขา จะได้รับข้อสอบที่ยากกว่าคนที่มีความศรัทธา น้อยๆอัชดันนาซิบะลาอันอัลอัมบิยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่จะถูกทดสอบหนักที่สุดก็คือบรรดานบี ซุมมัลอัมซลุฟัลอัมซล หลังจากนั้นก็คนที่มีอีหม่านใกล้เคียงกับบรรดานบีเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่บรรดาคนที่ยิ่งมีคุณธรรมมีศีลธรรมจะยิ่งเจอกับบททดสอบต่างๆนานาที่เขาจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอัลเลาะห์ตะอาลาประกาศเอาไว้แล้ววะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟวัลจูอ วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะราต วะบัชชิริศศาบิรีน แน่นอนเราขอสาบานว่าเราจะทดสอบพวกเจ้า ด้วยความกลัวบางอย่าง ความกลัวสักนิดหนึ่ง ความหิวโหยสักนิดหนึ่ง ความขาดแคลนสักหน่อยหนึ่งจากทรัพย์สินจากชีวิตจากผลผลิตทางการเกษตร วะบัชชิริศซาบิรีน เวลาที่เจอบททดสอบเหล่านี้ใครที่อดทน เขาก็จะได้รับข่าวดีจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى วะลานับลูวันนะกุม ฮัตตานะอ์ละมัลมุญาฮิดีนมินกุมวัศซาบิรีน วะนับลูวะอัคบาระกุม การทดสอบจะเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้จำแนกว่าใครที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง และใครเป็นผู้ที่อดทนใครเป็นผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อย่างแท้จริง